สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ จีนเมื่อเช้าทะโลโถทิมอยู่ครับ จีนยังเป็นอะไรที่ทะโลมากครับ จีนนี่ทะโลจริงครับทะโล ไม่รู้จะพูดยังไงจีนทะโลทะโลทะโลทะเลมากครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังวิเคราะห์คร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็ จะบอกว่าไม่ต้องตามเดี๋ยวพอเลขมาแล้วจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ยังไงก็ ลองพิจารณาก่อนที่จะตามแล้วกันครับ แต่เมื่อไม่เดินเบาๆแล้วกันนะครับสำหรับจีนเมื่อเช้า หก สอง สอง หก สอง สอง แปด หนึ่ง เบิ้ล ปิดเบิ้ลไหมสองตามนะผมดูแป๊บนึงครับ ขอดูสถิติแป๊บนึง เก้าก็ชอบเจ็ดก็ชอบสารพัดเลย ดูตารางแป๊บนึงครับ เมื่อวานปิด สี่ หนึ่ง ผมว่าไม่ท้ายท้ายเก้าท้ายแปด ก็ท้ายเจ็ดท้ายหกผมว่านี่เนี่ยน่าจะสองแนวนี้ครับถ้ามาท้ายเก้าท้ายแปดขออภัยแล้วกันผมชอบท้ายเจ็ดท้ายหกมาออกกัน วันนี้บ่ายเดือนสุดเจ็ดครับวิ่งโมรุ่นล่างเจ็ดครับ เสียงดังมากไม่ได้ครับเลขหลุด <laughs> เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวครับ สองเจ็ดแปดหกครับ หกเจ็ด สองหกครับ แล้วก็สองแปด เจ็ดเจ็ดครับสองแปดกับเจ็ดเจ็ด สองแปดเจ็ดเจ็ดไม่ใช่คู่กันนะครับถ้าอยากได้คู่กันลองไปดูตามตารางเอาเนาะ ร้อยก็ยังเป็นเจ็ดอยู่ครับ ถ้าเก้ามาถ้าเก้ามา เก้าสองเก้าสองเก้าสี่เก้าสี่ถ้าถ้ามาน่าจะเป็นเก้าสี่ เก้าสี่อันนี้กี่หางห้าหางครึ่ง แถมเก้าสี่ไปด้วยมันชนที่เก้าสี่พอดี สี่เก้าอ่ะสี่เก้า <laughs> ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนภาคบ่ายครับเดี๋ยวเจอกันในหุ้นต่อไปครับสวัสดีครับผมมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ